มอบมอบเลยครับ เดี๋ยวจะถ่ายรูปร่วมกันอยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ใช่นะครับ พิธีการมอบก่อนนะครับ
เรียนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนิคมน้ำอูน ท่านรองผู้กำกับท่านสวัสดิ์และข้าราชการตำรวจของสภ.นิคมทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านผู้กำกับพร้อมด้วยคณะข้าราชการตำรวจของสภ.นิคมน้ำอูนนะครับ ที่จะ งานเกษียณผมอย่างยิ่งใหญ่ตรงนี้ ไม่เคยเจอแบบนี้นะครับที่ผมดูหลายโรงพักแล้วไม่ไม่เคยเจอแบบนี้นะครับผมยินดีมากนะครับ ก่อนอื่น ผมก็ขอเล่าวัดเล็กน้อยก่อนย่อๆแบบนะฮะ ผมรับการปีสองพันยี่สิบสี่นะฮะ โรงจุดแรกอยู่เมืองย้ายมากุดบาก สร้างคอนิคมน้ำอูนนะครับ รวมอายุกันได้สี่สิบเอ็ดปีนะฮะ ก็รู้สึกยินดีและ ปลื้มใจนะฮะที่ท่านผู้กำกับทุกคนที่ผมมาอยู่ตรงนี้ได้ก็เพราะว่ามีผู้บังคับบัญชาระดับผู้กำกับทุกคนระดับสารวัตรท่านรองผู้กำกับแล้วก็ข้าราชการตำรวจเราทุกท่าน ช่วยกันสนับสนุนการทำงาน ของในโรงพักเราเนี่ยให้รุ่งเรืองด้วยดีนะครับ มาดูมาดูลักษณะของการทำงานเนี่ยของโรงพักเราเนี่ย ในระดับจังหวัดเนี่ยส่วนมากจะการ ถูกตำหนิ จะหาไม่ค่อยมีนะครับนะ ก็ถือว่าโอเค ผมย้ายมาสี่พักแล้วรู้สึกว่าโรงพักน้ำอูนเนี่ย ผมชอบมากนะครับเพราะอะไร เพราะหนึ่งโรงพักเราเนี่ย สมัครสามัคคีกันมากเลยฮะไม่แบ่งพรรคแบ่งฝ่ายนะ อยู่ด้วยกันแบบ พี่น้องปกครองผู้บัญชาปกครองด้วย เหตุและผล รับฟังข้อเห็นผู้ใต้บังคับบัญชา ผมก็ขอขอบคุณกลับไว้ทุกคนนะครับ ท้ายสุดนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านผู้กับ ผู้บัญชาทุกท่านหรือผู้ใต้บัญชาหรือน้องนุ่งหรือลูกหลานของเรานะครับที่ช่วยกันประคับประคอง สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือสภ.นิคมเราที่ไปได้ด้วยดี ผมขอฝากอย่างหนึ่งนะฮะว่าเรื่องการทำงานของข้าราชการตำรวจ เราต้องอิงกฎหมายไว้เป็นหลักนะครับเพราะกฎหมายนั้นเป็นหลักนั้นคือเป็นยาป้องกันที่ดีที่สุดของของของตำรวจเรานะดีกว่าวัคซีนโควิดนะฮะ หลักกฎหมายเพราะฉะนั้นท้ายที่สุดนี้ ผมขอขอบคุณ ข้าราชการตำรวจผู้กับทุกท่านที่ช่วยกันสนับสนุนผม นะครับ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและขอบคุณมากครับผม
ขอเสียงตบมือดังครับ
Action.
แสดงความเคารพ ร้อยตำรวจเอกนพพร ผลาจันทร์ ผู้เกษียณอายุราชการ ลงหน้าระวัง เดี๋ยว พุทธ
นั่ง
เริ่มจาก หนึ่งสองสาม โอเค อ่าไปเชิญครับเชิญครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มามาเขาโอเคครับสวัสดีครับอ่าเชิญคุณนายด้วย
ขอบคุณค่ะเชิญร่วมรับประทานอาหาร
ครับผมครับอ่าสวัสดีครับ เดี๋ยวขบวนจะพึ่งเบสไปเอารถ เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่ง
เป็นที่ภาคภูมิใจมากนะครับที่ พี่นะครับได้ รับราชการมาจนกระทั่งถึงอายุ หกสิบ ปี นะครับ ซึ่ง ครบเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้นะครับ ทางข้าราชการตำรวจ สถานีตำรวจภูธรนิคมน้ำอูน รู้สึก ยินดีกับพี่เป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ฝ่าฟันอุปสรรค น้อยใหญ่นานับประการมาจนถึงวันนี้ได้ อาชีพราชการตำรวจถ้าดำรงอยู่ในในความประมาท อาจจะเดินมาถึงเป้าหมายตรงนี้ได้ อาจจะยาก นะครับ แต่พี่สามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรค ต่างๆที่เข้ามาในชีวิตทั้ง งานในหน้าที่และก็เรื่องส่วนตัว จนกระทั่งครบ หกสิบ ปี ในวันนี้ ก็ ยินดีกับพี่เป็นอย่างสูงยิ่ง ผมในนามข้าราชการตำรวจสภ.นิคมน้ำอูน ก็อยากจะ ฝากพี่นะครับ เป็นแง่คิดในเรื่องของการ ดำรงชีวิตนะครับ หลังจากที่เกษียณอายุราชการไปแล้ว เพราะเพราะถือว่าการรับราชการของพี่ มาถึงจุดจุดนี้ได้โดยไร้มลทิน ไร้การถูกดำเนินคดี ถูกลงทัณฑ์ทางวินัย และก็เกษียณราชการไปอย่างขาวสะอาด ถือว่าพี่ได้ดำรงหน้าที่ของความเป็นตำรวจมาอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว นะครับ ในบั้นปลายเกี่ยวกับ การพักผ่อน หลังจากที่เกษียณอายุราชการไป ก็ขอให้พี่รักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีๆนะครับ ให้มั่นคง นะครับ ก็ ให้ใช้อุดมคติตำรวจ โดยเฉพาะข้อที่ว่า รักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต เอามาใช้เป็นแนวทางในการดำรงชีวิตชีวิต ให้เยอะที่สุดนะครับ และสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะฝากก็คือ ในสิ่งที่ผมได้ พาพี่ ปฏิบัติภาวนา นะครับ ซึ่งก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ได้พากัน ปฏิบัติ เพื่อเป็นแนวทางในการ สร้างบุญกุศล สร้างเสริมพลังจิตพลังใจ ก็ขอให้พี่ พอกพูนสะสมไปเรื่อยๆนะครับ เพราะ ท้ายที่สุดแล้ว เราไม่สามารถที่จะเอาอะไรไปได้เลยนอกจากบุญและบาปนะครับ ดังนั้นก็ขอให้พี่ เน้นหนักทานศีลภาวนา นะครับ ให้มากๆ เพื่อสะสมบุญกุศลนะครับ แล้วก็ขอให้พี่มีความสุขกับครอบครัวนะครับ กับคุณนายกับลูกๆและหลานนะครับ เป็นบุคลากรที่ดีที่สำคัญของชาติ นะครับ ในวัยเกษียณ นะครับ อย่างมั่นคงแข็งแรง แล้วก็ขอภาวนาว่า เราตำรวจ นิคมน้ำอูนทุกคนนะครับ ก็ขอ น้อม บริการรับใช้พี่ แม้พี่จะเกษียณอายุไป พี่ก็คือพี่ พี่ก็คือบุคคลที่ เราเคารพนับถือนะครับ มีอะไรก็ให้น้องๆได้ช่วยเหลือ ให้น้องๆได้ ตอบแทนคุณของพี่ที่ได้ดูแล ตำรวจนิคมน้ำอูน ตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติในงานในหน้าที่ ให้เราได้ตอบแทนพี่ได้บ้าง ก็ขอให้พี่แจ้งนะครับ แล้วก็หวังว่าการเกษียณอายุราชการของพี่ ในครั้งนี้ ก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ พี่ก็คงจะต้องมาให้กำลังใจน้องๆในการปฏิบัติหน้าที่อยู่ร่ำไปนะครับ และพวกเราก็ยินดีต้อนรับพี่เสมอครับ ขอบคุณครับ